สวัสดี people ชาว Sea of Thieves ทุกคนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมีอะไรดีๆจะมาบอกสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Sea of Thieves ดีๆสักร้านนะครับ ผมแนะนำร้าน Point Sender เลยนะครับ ที่นี่เขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มให้เลือกมากมายหลากหลายราคานะครับ เติมเร็วแล้วก็ได้ชัวร์ด้วย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยครับ
พี่เรือมันยังแป้งวิ่งอยู่
ไป
ที่มันมีสามคนเราไปบอกกันไหม มี
เสาหักสอง
เพลง มีเพลงกันอีกเกี่ยวได้นะพี่
เสาหักสาม ไอ้เหี้ยเอ้ยติดอะไรวะเนี่ย สวยนะเนี่ย แองเคิล ตายคนบอดเรือเราตาย
ถอดเสื้อ
เก็บไปหน้าไอ้เชล
ได้
ให้พี่ไปบอดเลยพี่ยิงก่อน
ไม่ต้องคนขายพี่ก็บอก
บอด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 
บอดเหรอ ใครทอดอะไรไว้อะดูด้วยนะ
ผมเอง
เอาแล้ว CDM อีกแล้ว
อีกแล้ววะ
ฟี่ด้วย
ฮะ
พี่ลูฟี่
ลูฟี่เหรอ
มันบัดอยากลื่นมันบัดอยากลื่นใส่ผม
ตาย
ลูฟี่
ตายหนึ่ง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ที่มันมีคนกดสมบัติกับเรือด้วย
ซันจิตายซันจิขาดำตาย นามิตาย เหลืออูซอฟอูซอฟขับเรืออยู่ อูซอฟขับเรืออยู่หมุนเรืออยู่
ตีหัว1 เมตรแล้วพี่
เฮ้ยไม่ใช่นี่มันโรบิน โรบินตาย เพราะปืนซากุระโอ้โหมึงของจริงว่ะ เฮ้ยเอ้ย อุ้ยมันมีธงอาทิน่าด้วย
ชี้
กูจะรั่วไอ้สัส กูรั่วแล้ว
ตาไม่ช่วยพี่หน่อยเหรอโอ้ยกูโดนดาบเฟงกระบี่ฟันตายกลางอากาศว่ะ
ไหนอะ
ผมไปไล่ลำ ขอไปไล่ลำด้วย
จัดไป
ตอนแม่งเดือดจัด
เฮ้ยรีบจมขายทันอยู่
เฮ้ยใครชักลูกซอง
คนอยู่ข้างล่างข้างล่างระวัง เวง ตายตาย ยังสืบเลย
คนซ่อมตาย
จมแล้วปะ
เอาแล้วใคร
เกินหนึ่งเกินหนึ่ง
ตาย ตายตาย หัวแม่
ของไม่มีเลยในเรือมันเอาไว้ในกล่องหมด มีเหยื่อเอาเหยื่อกูเอายันเหยื่อ
พี่ไปเอาเรือมาปักริปเปอร์ก่อนนะทางนั้นน่ะ
ได้
ต้องทำเวลาแล้ว10 นาที
ไอ้เหี้ย เป็นหลอยอ่ะเขาทำตั้งนานอ่ะ
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมากูต้องเรือออกก่อนตูดเรือเลย
โอเค
เอาละได้มันละ
บอดไปบอดพี่ไปบอด โอ้มูโนมูโน พี่
เอาเรือออกก่อนดีกว่าไหม
บอดบอดบอดบีบล้อดีร้อยเชเวอร์ออก
ไอเชลงั้นมึงเอาออกนะไอ้น้อง
แล้วของอ่ะ
ต้องวิ่งขายไปก่อนอ่ะอันที่
ของ
drop มาแล้ว
อันนั้นคือคน drop ไว้
มา
เก็บไปออกก่อน
มา มันแหลม
เดี๋ยวไปบอดว่ะ
หรือพี่จะ spawn camp มันให้เองขายอะเชลเวล
อุ้ย
ได้เลย
คนที่ไหนนี่
<laughs> คนในยุทธยา
คนไต้หวัน
ตอนแคมเลยเลอ
หมาเมล
ฟังแล้วขันแค้วเลยขันแค้ว
เฮ้ยมีคนอยู่หน้าเรือ
ไอ้ บอกว่า
ไอ้ลูฟี่ไอ้ลูฟี่
หัวโจกอ่ะ
ไอตัวแสบไอตัวแสบมันอยู่หัวเรือ เฮ้ยตาเอฟไม่ได้โอ้โหเชล
ตา ย
mission fail mission fail ขอย้ำว่า mission fail เปิดใบเลย
กลัวเลยไอ้เหี้ย
กูโดนเรือชนแล้วมันกระเด้งออกอ่ะ
อีดอก
มันมุดตัวเลย
ขึ้นไปเร็ว มันจะขายของ
โอ้
สองคนเลย
มุโนโน
คนเดียวคนเดียวไหวคนเดียวไหวไปเร็ว มันโดดบนเรือเรา
นั่นนะมึงให้กูมาเองนะ
พี่
เล่นพลาดแล้วแหละ
มีคนกำลังบอกไม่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 เป็นไร
เอาเรื่องนะ กูป้อมก่อช่วยได้
ลองโดนลูฟี่เนี่ย
บอดนะ
เหมือนกัน
ย
อันหนึ่งั
ง
ลูฟี่มา
ฮะ
<laughs> เอา
ไม่ใช่ลูฟี่โซโล โซโลมาพี่
หนึ่งนัด เสามันเฮี้ยนเสามันเฮี้ยน
พี่เรือมันยังแป้งนี่อยู่
ไป
พี่มันมี3 คนเราไปบอกกันไหม
เสาหักสอง
มีเพลง มันมีเพลงกันอีกส่วนได้นะพี่
เสาหักสาม
มันสวน
มันยิงสวนกูว่ะ
พี่ผม
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมเอาของผมเอง อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮียตึงว่ะไอ้สัตว์ทรงตึง
คุณทำไม
โดนเข้าที่หน้า
กูจะฟันมึงไปที่หน้าไอ้สัตว์ไอ้สัตว์บอย ไอ้เหี้ย
โอ้แล้วแม่งเสาหักแล้วมาจอดตรงสมบัติที่มันกองไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย
TDM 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 โบ
พี่เดมโบ
ไอ้ลูฟี่มันมา
เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น ช่วยด้วย Help ไอ้เหี้ยกูกำลังจะเย้ยมันเลย เหี้ยแม่งเอาดาบมาเหลากู
ไปกด emote แล้ว ไปกด emote แล้วแม่งไม่มา
ไอ้สัตว์ มันอยู่ไหนเฮ้ยระวังนะมันเหลือไอ้ตัวผอมไม่ผอมอ่ะ ไอ้ผอมหายอันนี้เจอไอ้ผอมแล้ว เรือมันจมแล้ว อีกซัง
มีคนมีคน
ที่เรือเหรอ
ใช่
กำลัง
ที่เรือมัน
ดักอยู่ ขึ้นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่โกมันโนโน
โก มุกมุโน
EDM โบไปดิเกาะ
เดี๋ยวรอไอเชลตัวละครมาก่อนเองไปคนเดียวก่อนแล้วกันแต่พี่ต้องดูเรือ
อยู่บนเกาะมันขายอยู่พี่ก็ว่าแล้วมันไม่บวกเรา
เอ้า
เอาไงอ่ะ
drop ของไปตอนไหนวะ
กี่คนขายอยู่
เชี่ยม drop
สอง
ของไว้
งั้นพี่ยิงเรือมาเลยแล้วกันนะ มึงไม่ห่วงเรือมันก็เรื่องของมึง เรือขับหนีแล้ว เดี๋ยวกูไปช่วยต้าก่อน
เจอกัน
ตายหมดปะต้า ยังไงนะ
ผมฆ่าได้ใบบุ๋ม
พี่เกลเลียนมา
เหี้ยไม้บวมอีก
เฮ้ย
พี่ระวังมันดัก
เกลเลียนส่ง เกลเลียนส่งเราขึ้น
ไม่มี
หมามันอยู่ตรงนี้มันแอบอยู่หมดหาอยู่พี่นี่ไง
ตายหนึ่งต้า
ตัวบอส
ผมจะชิดเกาะพี่ปักธงนะ
ได้มันหนีไปฝั่งของเกาะ
ปักได้ปักเลยรอ standby
มันโดม
มันตายยัง
โดมกลับไปละพี่ไม่กลับไปตรงป้อมปืนลงข้างล่างในน้ำ
โอเค
พี่มันชิดเกาะมันชิดเกาะบิด
ปักไม่ได้ปักไม่ได้
ไวอยู่แล้วหนึ่ง20
ปักได้ยัง
ถ้าขายไปเยอะไหมพี่
เยอะอ่ะ
ปักได้ยัง
เฮ้ยผมว่ามันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะเพราะว่า
คนหนึ่งคนหนึ่ง ตาขึ้นปักธงเร็ว
ปักได้ยังเร็วมันช้อนตูดผมแล้ว
โดนไปนัดหนึ่ง
คือมัน
ตามา
พี่มันจะ
ขยับมาปั๊บผม
ปักก่อนว่า
พี่
ก็
ปักได้ปักได้
พี่ยิงแล้ว
ได้
พี่
ตักก่อน
ปักธงด่วนด่วนตอนเนี้ยต้องออกอยู่นี่
ได้
ผมโดนเล่นแล้ว
ออกเลยออกเลย ตาย เหลือคนสุดท้ายใช่ป่ะไอเนี่ย
Thanks. Thanks.
ผมเกาะผมเกาะ
Thanks.
ได้กูรู้
Thanks. Thanks. Thanks.
เฮ้ยโหลด ไม่ติด
Rolls on deck laughing.
เสาหักแล้ว เสาหักหมดเสาหักหมดขอย้ำ
ออกพร้อมกันทีเดียวสองคนเลยไหม
ตาไป
พี่ดิบไปก่อนเดี๋ยวผมตาม
ตามไปแล้ว
พี่ดรอปได้ปะ
ไม่ได้มันดักพี่
เนี่ยมันก็มีของบนเรืออยู่ เยอะอยู่
โอ้พี่ตายวะโดนดาบทีนึงโดนลูกซองทีนึง แล้วแกลลี่ไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นแกลลี่มาลำนึงไม่ใช่เหรอ
มันขับโฉบไปแล้วมันก็ไปตอนตาย
อ๋อ
เฮ้ยมันเลี้ยวพี่เจอไปได้
หักขวาดิอย่าหักซ้ายเสิร์ฟ
ผมหักซ้ายเราเลี้ยวไว
มึงดูแล้วกัน มันเสิร์ฟอยู่แป๊บนึงอะนะมันเสิร์ฟ เนี่ยโดนมายิงฟรีๆชุดนึงเลยไอ้เชลเว้ย เป็นกูไม่ขับแบบมึงนะ ไม่โดนที่อะไรนะ
มันยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ถ้าเจอลำแม่นมาเปิดใบ
เออ พี่ไม่ยายา ไม่หลังพาไป
มึงไปหลังก็ไม่ต้องกลางดิถ้ากูกลางไปหน้า เสาหลังหัก
ผมซ่อมนะ
เฮ้ยเชล เรือเราช้าไปเปล่า
ข้างหน้าเราหัก
มันเลี้ยวขวา มันเลี้ยวขวามันเลี้ยวขวา
แล้วรู้แล้วกำลังใจจะขึ้นไปช่วยห้องอยู่
ไปแล้ว
คุมเลยคุมเลยซ่อมไม่อยู่
reset ก่อนไหม
พี่พอแล้วพี่
มึงไม่ reset ก่อนเหรอ อ๋อมันออกห่างไปแล้วนี่มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไง
กูนึกว่ามันจะตามมายิงเราต่อ
ข้างล่างผมซ่อมเยอะแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสยเกาะเล็ก ไม่ดีละ เชลโหตายหาละ ต้องเก็บใบไหมอย่างเงี้ย
เก็บ
อย่างนี้สวยเนี่ยถ้ามันมาเนี่ย
ผมซ่อมอยู่เมื่อกี้ ก็ผมซ่อมอยู่เมื่อกี้
ซ่อมอะไรพังงา
ไม่ได้ดูเออ ซ่อมเสา
เชียบันเดอร์เฉียดมากนิดเดียว
เก็บใบก่อนดีเก็บใบก่อนดีออกไม่ได้มึงหักซ้ายขวาเนี่ย
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
ฮาปูนสองฝั่งนี้
ต้องหา
ว่างเปล่าถ้าว่างมาฮาปูนสองฝั่งต้องออกก่อน
ได้
ต้องถอยหลังด่วน
มันเดอร์อยู่
เดี๋ยวเราเก็บใบให้หมด ใบเราเก็บให้สุด
เก็บหมดแล้วเก็บหมดช่องละ เก็บแล้วนี่สุดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดอะไรวะเนี่ย สวยนะเนี่ย
เออแง่ง
ออกซ้ายหน่อยดิ ใครมาวะ
อะไรวะ
เอ้ย
เดี๋ยวหมุนยิงเลยเดี๋ยวหมุนยิงเลยอย่าดึงอย่าดึงซ้ายอย่าดึงซ้ายอย่าดึงซ้าย ยิงยิงยิง
ไม่เข้านี่ตรงเนี้ยช่างแม่ง
ยิงหน่อย
อ๋อเราออกไม่ได้แล้วกูจะบอกให้
ยิงหน่อย ยิงหน่อย ยิงไปเลย
แต่ทางเข้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรือมันก็แหลมว่ะหักขวาอีกได้ไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึง
หักไม่ได้แล้วพี่
โอ้เฮียมันไม่ได้ว่ะ
ไปทำปูนนะ
เรือเรามันเกยขึ้นมาทั้งลำเลยอ่ะ คือมันออกไม่ได้เว้ย
ที่ เราดึงไปข้างหน้าเลยเราเสยไปเลย
ถ้า กลางใบเต็มแล้วดึงข้างหน้าเลย
แน่นะเปิดใบนะถ้างั้นอ่ะเปิดใบนะ
ก็แน่นะ
แน่
เฮียแม่งยิงเราโคตรฟรีอ่ะ ออกแน่วะ สถานการณ์แย่ชิบหายตอนเนี้ยตึงเลย ตึงเพราะเรือแม่งมาเกยเฮียอะไรเนี่ย ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลออกแล้วหัวขวาสุดไว้อยู่
ต้องไปซ่อมรูรอก่อนนะพี่
ไปเลยไปเลยออกแล้วเชลออกแล้วออกแล้ว
ผมโดนไอรอนเฮล
ชุบ ได้ชุบได้รู้เห็น
ช่วยอยู่ ยิงต่อเลยเดี๋ยวซ่อมให้
เอ้าใครคาเชนวะ กูเนี่ย
พ่อจากวันเดินหน่อย
เออยิงแต่บันเดอร์ทั้งนั้นเลยอะล้วนๆที่มันยิงมา อุ้ยเกือบโดนต้า โดนตุ่นเรือมัน
ผมเคยเจอแฟลตแบงค์หลายสัตว์
มา เชลมาขับเชลมาขับ เดี๋ยวกูซ่อมเสาก่อน ไม่พัง
พี่ไปยิงเถอะ
เอ ไม่ถ้ามึงไม่คอยขับเรือเดี๋ยวมันจะเสียวิถี มันเสียวิถีการยิงเว้ย มึงให้คนยิงไปซ่อมมึงต้องคอยดูเรือตลอด
พี่ก็ไปยิงดิ
ผมยิงโดนตัวเลยนะ ผมไปบอดนะ
ไปเลย พี่โดนรัวๆเหมือนกัน โดนรัวๆ
ไม่ได้
เชนเราหมดแล้วนะ มัน repair หนักๆอ่ะตอนเนี้ยที่รู้ๆอ่ะ เรือมันมีวิแววจะแหลมเกาะไหม พี่บันเดอร์ เสาหักเสาหัก ไม่หักไม่หักไม่หัก จริงมันโยกวะ มันขับออกหนีแล้วมันออกขวา
ส่วน มันยิงมันเหมือนมันไม่สู้เราอะ
มันออกซ้ายมันออกซ้ายไปแล้ว
ครับของกินอะไรพวกนี้น้อยด้วยระวังรีบจัด
ได้อยู่
มาถึงก็ซัดแม่งเลย
เราต้องยิงแต่ cannon แล้ววะต้ากับบันเดอร์หนีไปไหนน่ะ หรือว่ากระสุนมันหมดวะ
โอ๊ตผมว่าไม่น่าหมดนะ
มันยิงแต่บันเดอร์อะ
ไม่มันจะช้อนเข้ามาช้อนเข้ามา
หันเตรียมสู้แล้ว เอ็งยิงบันเดอร์ไหมต้าเฮ้ยมันยังมี chain อยู่เลย
เชลอย่าเล่นแบบห่างนี้ได้ปะ
เออ supply เราน้อยนะเว้ย
เชล อย่างเงี้ย
ต้าไปบอร์ดไหม
คือผมอยากไปบอร์ดเว้ยพี่แต่เล่นห่างเงี้ยมันหักออกเรื่อยๆอ่ะแล้วผมขึ้นไม่ได้ทีเว้ย เล่นจี้ไปเลยเราจี้ตูดอ่ะแล้วอ่ะชนะ เรามันโง่
ดูดิขนาดเราเกยเกาะมันยังเอาเราไม่ได้เลยอะ ดูแค่ นี้
Rolls on deck laughing.
ออกซ้ายหักซ้ายหักซ้าย
เนี่ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
ซ้าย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 ทันอยู่ทันอยู่
ดูไปเถอะ
ขึ้นเนี่ยจังหวะขึ้นลงอ่ะ เชนเราหมดแล้วประเด็น
ผมไม่เดียว ลองดู
พี่บันเดอร์พี่บันเดอร์ บันเดอร์ยับ เฮ้ยใกล้จะบอดได้แล้วนะต้า
ระยะมันใกล้ไปพี่ระยะสูงเฉียด โดดบอลสองคนพี่โดดบอลสองคน
เดี๋ยวดูเรือนะ
ดูอยู่
ผมขึ้นได้
ขึ้นได้เหมือนกัน
ไปหนึ่ง ไฮเดนเต็มเลยพี่ เจอกูพี่ นี่วอลเรือไปวิ่งมา
ตายตายหมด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 
กำลังวนกลับ
วนมาเลยวนมาเลย
พี่ขอเคเดนเลยครับยังไงมันก็ตาย
ถือแล้วถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่มา
เนี่ยไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลยไอ้เหี้ย
เรือเอาอยู่นะรูเยอะเปล่า
เสร็จแล้ว
โอเคสวย เจอบอร์ดคู่
ก่อน เหี้ยอะไร
บอร์ดคู่กู้โลก
พเลทแม่งอย่างเยอะ
จะจมแล้ว
ดีนะมันกำลังลูกซองพี่เลยมาตกน้ำช่างมันช่างมันอยู่ตรงอยู่เกิด
จมแล้ว
พี่มีตรงน้ำพี่ wallbang ไปเลยพี่ wallbang ไปเลยยังยึดเลย
ไปโดน ตาย
Rolls on deck laughing. Ending Reaper Runners.
<laughs>
Laughing face.
GG guys ต้องดรอปสมองก่อนมั้งเนี่ยเลยเนี่ยแรงจัด ข้างหน้ามีเรือจะมา
เก็บไปหลังช่วยผมทันพอดี
ข้างหน้าบิกนะ มันมาเร็วจังวะ ลมส่งมาด้วยนะว่าไม่ได้ขาย
เกียร์เราเดิมปะวะ
มีโอกาส
เดิมไปดัก มันปัก Reaper กลับมาปะใช่ไหมมี
ได้
Reaper สองลำ
ไม่รู้ เฮ้ยเชลต้องรีบ
อุ้ย
กลางใบหน่อยกลางใบหน่อย
เชี่ย
แคน
ผม
มันเกิด
นอนเยอะ
ออกช่องแคบก็ได้
เอาโพส
หืม
มันเกิดโกลเด้นแซนเหรอเชี่
โคตรไกลอ่ะ
ออกช่องแคบ
ยใกล้จัดใกล้จัดเลยนะ คือมันมาจากโซนนั้นนะผมว่าแม่งไม่โกลเด้นแซนก็ใคร มาติดมาได้
ก็เป็นแสนก็เป็นแสน
โดนไปก่อนหนึ่ง สอง
โอ้ยกูพับจอไปดูเต็มๆก็ไม่ได้ ดูลำนี้ด้วย
มัวแต่ยิงอยู่ต้ามันมัวแต่ยิง
หน้าเรือ เฮ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอฟไม่ติดเหรอเลย
เอฟไม่ติด
เวียนเลย ออกเรือเลย
ออกแล้ว
ขายธงไปแล้วอ่ะไม่มีของนิดเดียวเอง
โอเค ไม่มีเชน
ก็มีแต่กล่องเอาของหอย
มันวนนะไปเรียกคนต่อเลย
เกียร์มันขึ้นธงแดงมาด้วยวะ
มันวน กูว่าจะหาเชนอ่ะ
แม่วนรอบเล็ก
กูตอดรูไปเรื่อยอ่ะ
แค่นั้นเลย
ไม่มีวะ
วนเป็นหนังอินเดียไอ้ยมันแล้ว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 
มีคนขึ้นเกาะมา
มันแล้ว
มีคนขึ้นเกาะมา
มันคิดเหมือนเราแต่มันจะเล่นป้อม
ตาย ตายละ
เรือมันรถช่องแคบปะ
ตัวบอดตายไม่รอดมันกำลังหมุนขวาออก
ไม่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 
อ๋อ
พี่มีกระสุนแคนนอนอีกเปล่ามาเอาที่ผมไหม
มีพี่ยิงได้ ไปไหนอ่ะเฮ้ย
เรือสั่นมาสั่น กูจะพายไปจอดหน้าเรือมันให้ได้ไอ้สัตว์ บอดธรรมดาเฮียช่วยไม่ได้เฮียต้องบอดพิสดาร
มองไม่เห็นเลยอะ ส่งคนมามั้ง อ๋อยิงแคนนอน
โอ้คนมาผมจะถอดเรือมัน
เมื่อกี้มันยิงแคนนอน หนึ่งนัด สอง
พี่เหมือนมีเงือกเลยอะ
ขึ้นได้ผมขึ้นได้ ตายหนึ่ง
ไม่ใช่ช้อนตูดมันแล้วนี่หว่า
พอดเดิมพอดเดิมพอดเดิม
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตัวบอดตาย
พอดเดิมเรื่องเดิมเลย
pattern เดิม pattern เดิมเชเวอร์
ไอ้เหี้ยมันมาทำอะไร
มันบูมขายรอไหมอะ
พอดเดิม เรื่องเดิม
Rolls on deck
จมมัน
พอดเดิมเรื่อง
laughing.
ก่อนจมมันก่อนจะได้
เดิมพอดเดิมเรื่องเดิม
Rolls on deck laughing.
ไอ้เหี้ย character แบน จัดเลย
Rolls on deck laughing. Rolls on deck laughing.
พี่เอาไง
Rolls on deck laughing.
ยิงมันก่อนตีจะได้มีเวลาขายเต็ม ที่มันเที่ยงคืนแล้ว
Rolls on deck laughing.
ผมนึกว่าพี่ไหวไง
มันไม่มีรูไงเข้าใจปะให้มึงสร้างหันเรือมาสร้างรูก็พอแล้ว แต่กูคุมไก่ต้า
ที่มันตกเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเชี่ย
กูตาย
พี่ดาบ
ใช่อะดิกูยิงไปนัดหนึ่งแล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย แต่คู่อ่ะเออไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันเกิด
ดาบมันฟันพร้อมกันเลยเมื่อกี้
พร้อมกันมันนัดกันเกิด
ไม่มองไม่เห็นก็ฟันโดนอ่ะ
ไม่ก็ไอ้ที่มันมีส่วน
ขอไปขอไปขอไป
มาดิ
คือกินเนื้อดิบ
เรือมันเคลื่อน
เลย
อุ้ย
เรือมันเคลื่อนอันนี้ของจริง
กูโดดบอร์ดให้ เชลเรือเรามีรูประมาณ2รู แองเคิล ตายคนบอดเรือเราตายโคตร
ถอดเสื้อ
ไอ้เหี้ยแม่ง
คมแถวนี้
มันมาแตงอะไรตรง เรือเราวะ เอ้า
ตายอีกหนึ่ง ซ่อมเรืออยู่หนึ่งคน
เนี่ย คนถอดเสื้อถอดเดิมเลยแม่งยิงปืนอยู่ด้านหน้า
ดาบดาบต้าเออสวยคนละเม็ด
ไอ้คนถอดเสื้อ คนเดิมเลยที่แม่งยิงปืนอยู่ด้านหน้าแล้ว
Rolls on deck laughing.
มันโดนผมเป่าอ่ะเป่าขึ้นมาบอด
Rolls on deck laughing.
ถอดเดิมเลย
Rolls on deck laughing. Rolls on deck laughing.
ที่ระวัง
Rolls on deck laughing.
<laughs> จะบอกหลังไม่
เชี่ยเอ้ยมึงบอกก่อนจะปาได้ไหมวะ
Rolls on deck laughing. Rolls on deck laughing.
ต้ามึงไม่ต้องฝัดแล้วกูรำคาญเสียง เชียวมึงหาเรือยิงระยะประชิดเสียงดาบมึงเหรอ
มึงเอามันให้หนักเลยพี่มันรังแกผมตอนผมอยู่คนเดียว
มาแล้วหน้าเรือ What the fuck
เอาให้สุดเลยพี่
ตาย ตาย ตาขึ้นมา
ผมฟันดาบพิษแหละ
อุ้ยเหี้ยดาบฮิตแหลกเหรอ
เออฟันไป5 ทีมันไม่ตาย
โอ้โห
แกล้งน้องหัวฮะ
โคตรเหี้ยเลย
นู่นนู่นนู่น
ล่าง
ดาบที่มาดาบ
ตาย ก็มาดิ ล่อกูเข้าที่แคบเหรอ
เคยเห็นคอนเทนต์กับซีรีส์หรือเปล่าไอ้ไผ่สัตว์
ก็แล้ว ตาย
หน้าเรือ
หน้าเรือหน้าเรือต้าหน้าเรือหน้าเรือมาแล้ว
หน้าเรือนั่นนึง
ตาย น่าจะเกิดอีกตัวหนึ่งอะทันอยู่
ข้างบน แป๊บนึง
ตาย ไปเชล ซ้ายมือเหมือนมีเรือนะ
เอาธง
ธงเหรอเออว่ะเออว่ะ มันปักริปเปอร์มาใช่ไหม ธงแดงด้วยมึงดูเลย
ไม่ได้ธงสอง ให้เดี๋ยวผมดูแมปก่อนนะ
กูยิงไม่แบบ tic tac toe เลยว่ะ
ว่ามัน